ต้องและดีใจ
แล้วแล้วทางส้มมีอะไรตอนนี้มีอะไรคืบหน้าบ้างไหมฮะ ไม่มียังไม่มีอะไร
เออเมืองจีนมี
อ๋อที่
ที่ถ่ายคลิปล่าสุด
เออคลิปล่าสุดที่ถ่ายพี่ที่แบบว่าพี่ ที่มีนักแสดงไทยที่เข้าไป
เอาบอก
ไปอะไรนะไปออดิชั่นที่เมืองจีนแล้วก็ดังมี
อืม
เอฟ ซี อยู่แล้วก็ส้มมาให้พี่ดูว่าเออคนนี้เล่นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่ก็ตอบอะไรไปบางอย่าง
ค่ะ
นะฮะแล้วเป็นไงฮะทางคนจีนเป็นยังไงบ้าง
ก็ ส่วนใหญ่แฟนคลับก็ ให้ผู้กำกับดูอีกทีช่วยให้ให้ดูคลิปนี้สิ
อื
รับรองว่าได้อืม
อ๋อ เพราะวันนั้นที่ส้มเอาซิคลิปมาเยอะแยะเลยแล้วแล้ว
ม
อืม
พี่ก็เลือกเอาไงฮะแล้วนี่แฟนคลับก็บอก เขาไปหาคลิปอื่นๆที่แบบว่าหล่อมากอะไรเงี้ยแบบว่าน่ารัก
ใช่
อืม
มากนู่นนี่มาให้ดูอีก
ใช่
เพราะว่าในคลิปพี่ก็จะมีเม้นไปเรื่อง
ครับ
physical ว่าหน้าหน้าควรจะ
อ่า
หวาน
เป็นอย่างนั้นควร
หน้าหว
หน้าหวาน
เป็นอย่างนี้หน้า
าน
ไปนิดนึง
หวานไป
อ๋
อะไรเงี้ย
นะอะไรเงี้ย
โอ๊ย
อ
ไม่ใช่แค่หน้าหวานอย่างเดียวนะแมนก็ได้ด้วยนะ
อ่
อ๋
อะไรประมาณนี้
า เขาก็ไปหาคลิปมาเนี่ยคลิปเนี้ยแมนมาก
อ
ใช
เลยอะไรเงี้
่
โอ
ยส่งมา
้
สรุปก็คือ
เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้ดูเดี๋ยวพี่กำลังจะดู
สรุปตอนนี้รายงานนิดนึงว่าก็ก็มีทางฝั่งเมืองจีนเราก็มีเอ่อขอดูเหมือนกันว่า
คือนัก
ใช่ใช่
จะแนะนำนักแสดงไหน
อืม
ใช่แล้วก็
อืม
ใช่
แนะนำนักแสดงบางคนมาแล้วก็ทาง
ครับ พูดชื่อได้ไหม นักแสดง
ได้ไหมไม่รู้
ก็ไม่
ไม่
ได้
ควรนะ
ไม่อย่าอย่าพึ่งดีกว่า
อย่าอย่าพึ่งเลยนะเพราะว่าเขามีสังกัดมีอะไรเงี้ย
อืม อ่า
เออก็ก็แค่บอกว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากที่วันนี้ถามน้องๆฝั่งเมืองไทย ว่าเอาคุณจีนเลยฝั่งเมืองไทย
แล้วจะยังไง
ฝั่งเมืองไทยว่าว่าจะส่งแนะนำใครดี
อ่
อ่า
จริงๆก็มีต่อตรงถามแฟนคลับชาวจีนเหมือนกันว่าจะ
าอ่า จะจีนอ่า
suggest ใคร ก็ก็มีหลายท่านตรงกันด้วยก็มีนะ
อันนี้อันนี้ อืม
อ่
อืม
เออแสดงว่าตอนนี้คนฮอตมันก็คล้ายๆกันนะ
า ครับครับครับ
แล้ว
หัวหน้าภาคขอเสนอติลี่เลือปลาครับ
แล้วก็เห็นว่าทางฝั่งแฟนคลับ
เราจะมีเงินจ่ายเขาไหมอะ
ไม่มี
ตีรี่อะ
แต่อย่างหนึ่งที่เห็นก็คือทางแฟนคลับเนี่ยก็
<laughs> ไม่น่ามี
ครับ
ก็ก็จะอย่างเมืองจีนตอนนี้ก็คึกคักกันมากอย่างถ้าพี่วศินเอ่อคอมเมนต์ไปว่าเออหน้ามันอย่างงู้นอย่างนี้ก็มีการแบบว่า
อืม
follow ต่อเนื่อง
reaction กลับมาเยอะแยะ
react กลับ
ใช่ค่ะ
เลย
มาว่าให้ไป
เยอะมาก
เยอะมากเยอะมาก
ดูคลิปนู้นคลิปนี้ก็ก็น่ารัก
นี่จริงๆเรา
อันนี้ก็เป็นภาพอย่างหนึ่งว่าแฟนหนังเนี่ยก็ก็ก็รักหนังเรื่องนี้กันนะ
แล้วแล้วน้องคนที่ส้มเอามาให้ดูเป็นคนไทยด้วยเป็นคนไทยเป็นลูก
ใช่
อ้าวเหรอครับ
ครึ่งจีนพูดไทยพูดจีนได้
อ๋อ
ไม่ใช่ลูกครึ่งจีน
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งฝรั่ง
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 ไทยลูกครึ่งฝรั่งแล้วเขาไป
แต่เขาพูดภาษาจีนได้
แต่ไปอยู่จีนอ๋อ
เอ่อแล้วเขาไปออดิชั่นที่นู่นแล้วก็ได้ได้จนกระทั่งเป็นไอดอลอะครับ
อ๋อ เออ
อืม
รู้สึกว่าวงการบันเทิงตอนนี้มันมีเส้นทางไปที่เมืองจีนเหมือนกันดังนั้นไอการพูดภาษาจีนเนี่ยก็สำคัญ
อืม
ใช่ไหมฮะถ้าอยากเรียนรู้ภาษาจีนก็ติดต่อครูส้มได้
อ่าเรียนกับคุณส้มได้
อ่า
มี tie-in ด้วย
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยคุณส้มได้นะครับคุณส้มเก่งมาก
เพราะว่าครูส้มก็จะจะบล็อกคลาสที่แบบเป็นเฉพาะเป็นภาษาที่ในวงการบันเทิงใช่ไหมฮะโดยเฉพาะภาษาเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึก
อ่า
อะไรเงี้ยมันก็จะมีความละเอียดและมีความเยอะของมัน
อ่า หรือภาษาเกี่ยวกับกับการพูดกันในกองถ่ายหรือ
อ่
ใช
อะไรที่มันเกี่ยว่ข้องกับกล้องเกี่ยวข้องกับอะไรอย่างเงี้ยครับ
า อ่าใช่ใช่เนาะก็ก็จะก็จะเอ่อจำกัดแบบว่าโอเคเป็นเป็นคอร์สเฉ พาะ
ครับแล้วก็กินบะหมี่ฮ่องกง
นะ
ฮ่องกงนูเดิล
นูดเดิลไปด้วย
ก็ติดต่อคุณส้มที่ไหนฮะ
ได้ อุ้ย เดี๋ยวเราต้องทำไงฮะ
เออ เออ
อยู่ดีๆก็มา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไม่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามีคลิปสัมภาษณ์ครูส้มเลยก็ได้ฮะ
อ่า อ่า
อ่า
แล้วเดี๋ยวดูเอ่อตอนนั้นนะครับ
ได้
อืม
ครับครับ
ได้ค่ะ